ช่วยด้วย
เฮ้ยสวัสดีเจ้าเหมียว
เอ้ย
ว่าไง
เออเออ
หอมไมมิ้นมากเลย
หอมบ้าเลยกัดแม่ง
กัดปากฉัน
เออ
เออว่าไงเจอรี่
อ้าวเฮ้ย กูไม่ได้แอบกินข้าวเย็นมึงเลยสักเม็ดเดียว
ฉันยังไม่ได้ถามเลย
เอาชิบหายกันละ
เฮ้ยมานี่เลยเจ้าเหมียวน้อยนี่แน่
เฮ้ยลูกบอลเฮ้ อ้าวสองมือถือแล้วจะเจ้ามือไหนจับอีก
ลองอีกสิ โอ้โหอย่างกับยังโอมเลยใส่ตัวจูนเยอะไปนะเพื่อน
เฮ้ยไอ้เจ้าพวกมนุษย์ปัญญานี่ดูสิที่มาทำกับกูสิ คุณกูจนอ้วนและทำประตูมาแค่เนี้ยโอ้โห กูไม่ต้องเข้าเลยดีกว่าเอ้ยปลาก็ต้องกินไอ้หมานี่ก็จะกัดหำกูอยู่ได้อย่ามากัดหำกูนะกูกินอยู่กูหิวอย่ามากัดหำนี่
โอ้ยมากินด้วยหน่อยเร็ว เอามากินแล้วไม่กินอย่าทำนะ เอามากิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยทิบทิบทิบ
นี่นี่เติมอาถรรพ์เอ้ยเพื่อนคนมันจะมาแล้วนะมึงได้ของยังเนี่ย
ย่องเข้ามาแบบนี้ จับมาก็คาบไปเร็วเพื่อนเร็วเร็วได้แล้วได้แล้ว
เออนั่นแหละหยิบมาแค่นั้นก็เรียบร้อย <laughs> เสร็จละนี่สิเขาเรียกว่าแมวขโมยเฮ้ยนอนหลับอยู่เหรอ
ใช่แล้ว
กัดแม่มเลย
เป็นไรไหมเพื่อน
ส้นตีนเต็มหน้ากูเลย
เฮ้ยเจอรี่ดูจี้สิ
เออเอออย่าทำจี้กูหยุด น้องจี้สุดที่รักของฉัน นี่บังอาจมาเขย่าทำไมฮะเออของรักของหวง
เอ้ยเอาจี้มาดิจะเล่นจี้เฮ้ยให้อาหารแมวดีกว่า
มึงจะเอาไปไหน ให้ชาดิกัดแม่ง
โอ้ยไอ้กัดทำไมเล่า
โทษทีกูนึกว่าน่องไก่
โอ้ย ใจเย็นๆสิเจ้าหนูกูเดี๋ยวก็ได้กินหรอกโอ้ยกัดอีกรอบจะทำซุปแมวเลยแกรักประยุทธ์ไหม
เดี๋ยวมากัดข้างนี้แล้วกัดอีกข้างกันแล้วกันนะ กูไม่ชอบ
และประวิตรล่ะ
ป่าพ่อ
ปรินาล่ะ
มึงจะพูดชื่อมันทำไมเออ
ฮะ เจ้าเหมียวน้อย
อะไร
มาเล่นด้วยกันมาดูตูดฉันสิพูดไง
ไม่ตูดพ่อ เอ้ย
พี่ครับพี่ครับ
อะไร
พี่แมวครับเราเอาไปเล่นด้วยกันเถอะครับผมอยากเล่นกับพี่แมวมากเลยนะโอ้ตรงนั้นน่าเล่นจังเลยครับโอ้ว้าวว้าวชิบหายแล้ว
โอ้ไปเล่นคนเดียวไป กูจะนอน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเกือบได้นอนยาวแล้ว เฮ้ยอะไรก็ไปเมื่อกี้ นี่มึงรอดไปได้นะเดี๋ยวกูกลับมาใหม่ เฮ้ยไปนะมึงตาย เอ้าเฮ้ยเฮ้ยอยากจะออกไปชมวิวสัก